สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมก็กำลังจะเดินทางออกจากกาญจนบุรีนะครับ ไปกรุงเทพมหานครไปรับน้องสาว ตอนนี้ก็มีหมามาอารักขาผมหนึ่งตัวนะ คือไอ้หลงนั่นเอง เดี๋ยวเขาจะแวะเห่ากับหมาบ้านหลังนี้ก่อน ไม่รู้ว่าหมาบ้านหลังนี้จะออกมา มาแล้วมาแล้ว ไปไหนแล้วไอ้หลงไปไหนแล้วโน่นโน่นโน่น ดูฮะเขาจะแวะทะเลาะกับบ้านหลังนี้ก่อนตลอดนะ เสร็จแล้วพอเราขับรถมาเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆวิ่งตามมานะ เพื่อนจะเห็นในกล้องนี่ ดูฮะ แล้วก็วิ่งขวางทางรถ ออกมาส่งครับ ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป ไหนอ่ะ ก็ยังขวางหน้ารถอยู่นะ ก็ยังไม่หลบนะ นั่น ไอ้ลุง ไปแล้ว เออส่งแค่นี้แหละ เรียบร้อยครับ ก็ เขาก็มาส่งผมที่สามแยกเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเดินทางกลับไปนอนบนบ้านเหมือนเดิม สุดยอดจริงไอ้หลง